สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ติดตามเรื่องของโครงการคนละครึ่งเฟสที่ห้านะครับ รับเงิน แปดร้อย บาททำอย่างไร เปิดวิธีรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่ห้า ทั้งคนที่เคยรับสิทธิ์ของเฟสที่สี่มาแล้ว และคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียน ในส่วนของการลงทะเบียนและการใช้จ่ายโครงการคนละครึ่งระยะที่ห้า มีรายละเอียดและระยะเวลาดำเนินโครงการ ซึ่งการลงทะเบียนและการใช้จ่าย เริ่มจากข้อหนึ่งนะครับ กลุ่มคนที่เคยใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสที่สี่ ท่านยืนยันสิทธิ์เพื่อเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสห้าผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกห้า จนถึง ภายในวันที่ สิบสี่ กันยายน สองห้าหกห้า เวลา ยี่สิบสองจุดห้าเก้า นาฬิกา หากพ้นกำหนดเวลาดังกล่าวจะถูกตัดสิทธิ์นะ และข้อสองครับ สำหรับประชาชนที่เคยได้รับสิทธิ์มาตรการโครงการอื่นๆของรัฐ ที่มีการใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ก็ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสห้าผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง หรือผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกห้า สาม ก็เป็นประชาชนที่ไม่เคยได้สิทธิ์ ไม่เคยใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังมาก่อนนี้นะครับ ท่านก็เข้าไปร่วมลงทะเบียนโครงการนะ ที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ตั้งแต่ สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกห้า และย้ำอีกครั้งต้องยืนยันสิทธิ์ก่อนวันที่ หนึ่ง กันยายน สองห้าหกห้า และต้องใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังภายในวันที่ สิบสี่ กันยายน สองห้าหกห้า เวลา ยี่สิบสองจุดห้าเก้า นาฬิกา ซึ่งหากพ้นกำหนดเวลาดังกล่าวท่านจะถูกตัดสิทธิ์นะ คือถ้ามีสิทธิ์ต้องรีบใช้นะครับ ขณะเดียวกันตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองห้าหกห้า เป็นต้นไป ต้องใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสห้าครั้งแรกผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ภายใน สิบสี่ วันนะครับ นับตั้งแต่วันที่ได้รับข้อความผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง หรือข้อความสั้นหรือว่า เอส เอ็ม เอส แจ้งยืนยันสิทธิ์หากพ้นกำหนดเวลาดังกล่าวท่านจะถูกตัดสิทธิ์ คุณสมบัติของประชาชนที่เข้าร่วมโครงการก็คือ หนึ่ง เป็นประชาชนที่มีสัญชาติไทย ข้อ สอง มีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันลงทะเบียน สาม มีบัตรประจำตัวประชาชน สี่ ไม่เป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามฐานข้อมูลกระทรวงการคลัง ณวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกห้า และไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิโครงการเพิ่มกำลังซื้อ ให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษระยะที่สาม ข้อ ห้า ไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืน ในมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐ และข้อที่ หก ไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการ โครงการอื่นๆของรัฐ หรือมาตรการใดๆของรัฐ เกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า การยืนยันตัวตนก่อนการใช้สิทธิ์ครั้งแรก ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการคนละครึ่งเฟสห้าจะต้องยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชน ที่สาขาหรือตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนะครับ ยกเว้นผู้ที่เคยยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนกับธนาคารกรุงไทย หรือผู้ที่มีแอปพลิเคชันกรุงไทย เน็ก สามารถยืนยันตัวตนกับธนาคารกรุงไทยแล้ว ท่านก็ไม่ต้องยืนยันตัวตนอีกนะครับ ซึ่งผมคิดว่าส่วนใหญ่เนี่ยท่านก็ร่วมโครงการตั้งแต่เฟสหนึ่ง เฟสสอง เฟสสาม เฟสสี่ มาแล้วนะครับ ท่านก็ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่แล้วก็ยืนยันผ่านแอปได้เลยนะครับ นี่เป็นข้อมูลที่ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ